เอเลียด คิปโชเก้ มนุษย์ผู้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมาราธอน ภาพวินาทีประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นที่เวียนนาประเทศออสเตรีย เมื่อเอเลียด คิปโชเก้ นักวิ่งชาวเคนยาวัย 34 ปี วิ่งระยะมาราธอนเข้าเส้นชัยด้วยเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมง ที่ 1 ชั่วโมง 59 นาที 40 วินาที ส่งให้เขากลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำลายกำแพงเวลา 2 ชั่วโมงลงได้สำเร็จ คิปโชเก้เดินทางมาถึงกรุงเวียนนาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา ได้พบกับนักวิ่งชั้นนำของโลก 41 คนที่มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ ก่อนออกสตาร์ทเวลา 8:15 น.ตามเวลาออสเตรีย วันที่ 12 ตุลาคม ตลอดเส้นทางนักวิ่งทั้ง 41 คนสลับกันวิ่งเป็นรูปตัววี เพื่อช่วยปะทะลมให้กับคิปโชเก้ โดยมีรถยนต์ยิงเลเซอร์กำหนดความเร็วให้ทั้งทีม ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าเส้นชัยที่กิโลเมตรที่ 42.2 ด้วยเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 59 นาทีกับอีก 40 วินาที แล้วก็โผกอดครอบครัวตามด้วยทีมงานหลายชีวิตที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในวันนี้ หลังจาก โรเจอร์
After Roger Bannister
แบนนิสเตอร์ สร้างประวัติศาสตร์ในปี
made history in 1954, it took another 63 years.
1954 เป็นเวลานานถึง 62-63 ปี
I tried and I've not failed.
ผมก็ได้พยายามแต่ไม่ สำเร็จตอนนี้ผมได้พยายามอีกครั้งและกลายเป็นคนที่มี
Now it's 65 years. Tried. I'm the happiest man
ความสุขที่สุดที่สามารถวิ่งต่ำกว่า
to run under 2 hours
2 ชั่วโมง
in order to inspire many people,
เพื่อ สร้างแรงบันดาลใจให้ หลายคน
to tell people that
เ พื่อบอกกับผู้คน
no human is limited.
ว่า มนุษย์ เราไม่มีขีดจำกัด
Can do it. I'm expecting more
เราทำได้
of the athletes in this all over the world
และผมหวังว่านักกีฬา จากทั่วโลกจะพยายามทำมันให้สำเร็จต่อจากวันนี้
to run under 2 hours after today.
แม้ความสำเร็จครั้งนี้จะไม่ถูกบันทึกว่าเป็นสถิติโลกอย่างเป็นทางการ แต่คิปโชเก้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หากมนุษย์มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในทีม เชื่อมั่นในการหมั่นฝึกซ้อม อะไรก็เป็นไปได้ ผมคิดว่า
Self-belief is critical and crucial.
ความ เชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ผม เชื่อมั่นในตัวเอง
Totally believe in myself,
ผมเชื่อมั่นในตัวเพื่อนร่วมทีม
believe in my teammates,
ผมเชื่อ มั่นในการฝึกซ้อมของผม
believe in my training.
นั่นแหละ
And that's what pushes me beyond the barrier.
คือแรงผลัก ดันของผม คำแนะนำของ
My advice to anyone who is struggling to
ผม สำหรับ คนที่ต้องการก้าวข้าม ขีดจำกัดของตัวเองคือ
break his own limits is self-belief.
ความเชื่อมั่นในตัวเอง
Kipchoge is the champion again.
เพราะใครกันล่ะ
Who sets the limit?
ที่ตั้งลิมิตไว้ มนุษย์เราไม่มีขีดจำกัด